สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่เคารพ ยินดีต้อนรับสู่ช่องอาจารย์สุกัญญาพาสุขนะคะ วันนี้ขอนำเนื้อธรรมจากหนังสือหลุมพรางของชาวพุทธ เขียนโดยณัฐภพธรรม มานำเสนอค่ะ หลุมพรางของการสวดมนต์ในปัจจุบันการสวดมนต์กำลังเป็นที่นิยมในประเทศไทยเป็นอย่างมาก เห็นได้จากหนังสือสวดมนต์ที่มีออกมามากมาย และได้กลายเป็นหนึ่งในกิจกรรมทางเลือกในวันเขาดาว แถมมีการถ่ายทอดสดออกโทรทัศน์อีกด้วย หากจะถามว่าการสวดมนต์เป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ คำตอบคือดีแน่นอน เพราะอย่างน้อยที่สุด การไปสวดมนต์ก็ย่อมดีกว่าไปทำบาปอย่างอื่น แต่การที่มีคนนิยมไปสวดมนต์มากๆ แปลว่ามีคนเข้าถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นหรือไม่ หรือสังคมมีคนดีมากขึ้น ใช่หรือไม่ ก็อาจจะได้รับคำตอบว่าไม่ใช่ ในพระไตรปิฎกมีตัวอย่างที่ใกล้เคียงกับการสวดมนต์บ้าง เช่น ผู้ที่มีความเคารพนับถือพระพุทธเจ้ามาก จะกล่าวคำสรรเสริญพระพุทธเจ้าเป็นภาษาบาลี ส่วนพระสงฆ์จะสวดปาติโมกข์ทุกวันพระ ซึ่งก็คือการทบทวนศีลเป็นภาษาบาลี ว่ามีศีลข้อไหนที่ทำอาบัติหรือไม่ เพื่อจะได้พยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์นั่นเอง นอกจากนั้น พระภิกษุบางรูปได้นำคำสอนของพระพุทธเจ้ามาท่องจำหรือถ่ายทอดให้ชาวบ้านฟัง พอได้ฟังบ่อยเข้าบ่อยเข้า ชาวพุทธส่วนหนึ่งจึงเข้าใจว่าการกระทำดังกล่าวเป็นสิ่งสำคัญและศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวพุทธควรทำตาม แต่ถ้าไปอ่านพระไตรปิฎกจะพบว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงเน้นสอนให้ฆราวาส ท่องบทสวดสรรเสริญ หรือสวดมนต์บทนั้นบทนี้กี่รอบ ไม่ได้ทรงเน้นสอนว่าสวดมนต์บทนี้แล้วจะได้บุญมาก ไม่ได้สอนว่าสวดบทนั้นแล้วชีวิตจะดีขึ้น ไม่ได้สอนให้มีการสวดมนต์ข้ามวันข้ามปี หรือข้ามศตวรรษเพื่อจรรโลงพระศาสนา จึงกล่าวโดยสรุปได้ว่า พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้ฆราวาส มุ่งเน้นไปที่พิธีกรรมสวดมนต์ แต่การสวดมนต์ก็เป็นเครื่องมือที่ดี หากรู้จักนำไปใช้ให้ถูก ฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นเรื่องเสียหายที่มีการส่งเสริม ให้สวดมนต์กันมากๆ เพราะการสวดมนต์ก็มีข้อดีหลายอย่าง เช่น การสวดมนต์ด้วยความเร็วที่เหมาะสมและตั้งใจ จิตของผู้สวดก็จะเป็นสมาธิ คือเป็นสมาธิอย่างอ่อนๆ การสวดมนต์จึงช่วยให้ใจเย็นลง และมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น คนที่มีความทุกข์ใจ ขณะที่สวดมนต์อย่างตั้งใจ จิตก็จะไม่คิดถึงเรื่องอื่น ความทุกข์ในใจก็จะเบาบางลงชั่วขณะหนึ่ง หรือคนที่สวดมนต์โดยมีเจตนาอยากสรรเสริญคุณของพระพุทธเจ้า คือพุทธานุสติ จิตของเขาผู้นั้นก็จะเป็นสุขและได้บุญ อย่างไรก็ตามการสวดมนต์โดยไม่ก้าวข้ามเส้นที่ขวางไว้ ก็ทำให้การสวดมนต์นั้นไม่ช่วยให้เรา เข้าใกล้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง ในทางตรงกันข้าม การสวดมนต์โดยก้าวออกนอกกรอบ บางอย่าง ก็ยิ่งทำให้เรายิ่งห่างไกลจาก พระพุทธศาสนา และสิ่งเหล่านี้ก็คือหลุมพราง ที่ผมอยากจะกล่าวถึงนั่นเอง หลุมพรางแรก บางคนเน้นสวดมนต์ให้ได้ยาวๆ หรือสวดให้ได้หลายๆรอบ ซึ่งเป็นการสวดมนต์ด้วยใจที่รีบเร่ง แทนที่จะทำให้ใจเย็นลง การสวดมนต์แบบนี้จะยิ่งทำให้ใจร้อนมากขึ้น และโกรธง่าย โดยเฉพาะเวลาไม่ได้ดังใจ เราจึงควรสวดมนต์ด้วยความเร็วที่เหมาะสม และไม่ควรมุ่งเน้นไปที่ปริมาณการสวด แต่ควรเน้นไปที่ความสงบของจิตใจ หลุมพรางที่สอง บางคนจิตไม่ได้จดจ่ออยู่กับบทสวด แต่กลับฟุ้งซ่านคิดถึงเรื่องอื่น การสวดมนต์แบบนี้จะยิ่งทำให้เป็นคนเหม่อลอย ไม่มีสมาธิมากยิ่งขึ้น เราจึงควรรวบรวมสมาธิและจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ หลุมพรางที่สาม บางคนสวดมนต์ด้วยความคาดหวังว่า บทสวดมนต์ จะทำให้ได้สิ่งที่ต้องการ เช่น ความร่ำรวย ความสมหวังในความรัก สุขภาพดี มีความสุข เสริมชะตา แก้กรรม สะเดาะเคราะห์ การทำไปด้วยความคาดหวังแบบนี้ก็ไม่ต่างจากความเชื่อของศาสนาอื่น การสวดมนต์เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการนั้นไม่ใช่คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และไม่ทำให้เราได้สิ่งที่ปรารถนา การทำด้วยความเชื่อแบบนี้จึงขัดแย้งกับสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอน พระองค์สอนว่า หากเราต้องการอะไร ให้ลงมือทำเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ เราจึงควรสวดมนต์โดยมุ่งเน้นไปที่การสรรเสริญพระพุทธเจ้า ด้วยจิตศรัทธาอย่างแรงกล้า จึงจะเป็นการสวดมนต์ที่ถูกทาง หลุมพรางที่สี่ คนจำนวนมากได้แต่สวดมนต์ แล้วก็หยุดอยู่แค่นั้น เขาจึงเป็นคนที่บาปก็ยังทำ ศีลก็ไม่มี บุญกิริยาวัตถุ10ก็ไม่ค่อยทำ หากใครสวดมนต์แล้วก็เป็นแบบนี้ แปลว่า กิจกรรมสวดมนต์ไม่ได้ทำให้เขาเข้าใกล้คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามากขึ้นเลย เขาจึงเป็นคนสวดมนต์ที่ยังคงเป็นคนเดิม คือไม่ได้ดีขึ้น เคยทำอะไรไม่ดี ก็ยังทำเหมือนเดิม ในขณะที่หลายๆคนมีจุดเริ่มต้นจากการสวดมนต์ แล้วได้ฟังธรรมเพิ่มขึ้น ได้ทำบุญ ได้รักษาศีล คือการละบาป ได้เจริญภาวนา การทำแบบนี้เป็นแนวทางที่น่าสรรเสริญ เพราะเป็นการก้าวข้ามการสวดมนต์ เข้ามาสู่คำสั่งสอนที่แท้จริงของพระพุทธเจ้า หลุมพรางที่ห้า หลายคนชอบสวดมนต์ แทนที่จะเดินเข้าไปใกล้พระพุทธศาสนามากขึ้น แต่กลับก้าวออกนอกกรอบ แล้วหลงไปหาความเชื่อผิดๆที่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอน เช่น ดูฤกษ์ยาม ดูดวง แก้กรรม เครื่องรางของขลัง พระเครื่อง ปีชง โงเห้ง ฮวงจุ้ย ซึ่งส่วนหนึ่งเกิดจากพระในวัดที่เราไปสวดมนต์ หรือคนที่ไปสวดมนต์ที่เดียวกันเป็นคนชักจูงให้เราสนใจสิ่งเหล่านี้ หากใครสวดมนต์แล้วเป็นแบบนี้ก็แปลว่า เขาเป็นคนสวดมนต์ ที่กำลังออกห่างจากคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ซึ่งเราไม่ควรจะตกหลุมพรางแบบนี้เด็ดขาด กล่าวโดยสรุปว่า การสวดมนต์นับเป็นหนึ่งในกิจกรรมที่ดี หากเรารู้จักใช้เครื่องมือนี้ให้ถูกต้อง อีกทั้ง เราควรมีสติที่จะระวัง ไม่หลงผิด ไปตกหลุมพรางตามตัวอย่างที่กล่าวมาทั้งหมดด้วย ท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ช่วยกดติดตาม กดแชร์คลิปนี้ เพื่อเป็นธรรมทานแด่บุคคลที่ท่านรักเคารพนับถือด้วย ได้บุญจากการให้ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ สาธุค่ะ